ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาประกอบ ฝาสูบ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมเก่านะ วันนี้จะไปเร็วๆหน่อยนะ คันนี้ทำฝาใหม่หมด เบิกวาล์วใหม่ สปริงวาล์วใหม่ แท้ศูนย์ แท้ของผมก็คือแท้ออกจากศูนย์เลยนะ วันนี้ไปเร็วๆหน่อยนะครับ ก็ฝาทำมาใหม่ มืดหน่อยนะ บาร์วาล์วใหม่แล้วก็หลอดใหม่ครับ เนื่องจากของเดิมหลวมมาก ทำให้มีควันขาวไหล โอเค อันดับแรกใส่แหวนรองสปริงก่อน สี่ตัว ตัวแรกก็ไม่เข้า แล้วก็สีก้านวาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้ทุกตัวนะเพื่อน ไม่มีของปลอมของ ซื้อจากข้างนอก จะเป็นของแท้จากศูนย์ทั้งหมด ขออนุญาตครับ น้ำมันเครื่องขาดไม่ได้ ตัวนี้มันจะใส่ยากหน่อยนะ มันอยู่ในรู โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัว มันจะอยู่ในรูนะ มันเป็นวาล์วดอทใช้ลูกถ้วยในการกด เนี่ยมันจะใส่ยาก ที่มันจะแคบ มันจะเป็นบ่าล็อกอยู่นะเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆใส่ต้องให้มันลงบ่านะ ไม่งั้นตัวซีลจะไม่ทำงานนะ เพื่อนๆลองสังเกตในรูดูมันจะมีบ่า รับกับไอ้หลอดวาล์ว โอเค ต่อไปก็ ใส่วาล์วทั้งสี่ตัว ฝั่งที่ร้านมาร์คให้จะเป็นฝั่ง ข้างโซ่ราวลิ้น ยุงเยอะมากครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นยุง บินทั่วห้องเลย ขอแยกมาลอง เพื่อไม่ให้วาล์วตกนะ แล้วก็จากนั้นเรา ใส่สปริงครับ สปริงก็สปริงใหม่นะ ลูกค้าสั่งเบิกศูนย์แท้ ออกจากศูนย์เลยนะ ไม่มีซื้อจากข้างนอก เช็คก่อน มันจะมีข้อถี่แล้วก็ข้อห่าง อ่า ใส่เลยไม่ได้นะ ต้องใส่ข้อถี่อยู่ข้างล่าง นี่ด้วย มันจะมีไอ้ปากกา mark อยู่ด้วยนะ น่าจะเขาจะ mark บอกนั่นแหละว่าอยู่ด้านบน เพราะมันอยู่ด้านบนทุกตัวเลยรอย mark เนี่ย ด้านบนหมดเลย โอเค ก็ใส่ประกับวาล์วนะครับ ประกับวาล์วปกติผมจะเรียงไว้นะตัวไหนตัวนั้น แต่นี่เราเปลี่ยนวาล์วใหม่หมดไง ก็เลยไม่ได้เรียงไว้ ลองดูนะว่าเข้าไหม สปริงวาล์วแข็งมากเลย อ่ะ เข้าแล้วหนึ่งตัว ไปเปลี่ยนลูกบล็อกมาให้เป็นเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบห้าหัวมันใหญ่ ใส่ยาก บางคนเรียกเล็บวาล์วประกับวาล์วหรือเกือกม้าเรียกอยู่สามอย่าง ผมจะเรียกเป็นทางการนะว่าเป็นประกับวาล์ว โอเค ตัวที่สองเข้าแล้ว อันนี้คลิปนี้จะเป็นประกอบฝาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตั้ง mark เราตั้งข้างนอกได้นะ mark ไม่จำเป็นต้องประกอบเข้ากับเครื่อง แต่ถ้าจะให้ดีประกอบเข้ากับเครื่องเราได้หมุนด้วย หมุนหนึ่งรอบแล้วก็เช็คระยะห่างวาล์ว อ้าวตัวนี้ไม่เข้า ถ้ามันไม่เข้าเราก็อย่าฝืนนะเพื่อนๆเอาใหม่ เผื่อเล็บวาล์วแตก เดี๋ยวเป็นเรื่องเลย โอเค เข้าหมดแล้วนะครับ สี่ตัว ประกอบวาล์วอย่างรวดเร็ว สิบห้านาที สิบห้านาทีเราใส่ไปแล้ว ก็มีแค่ตัวนี้นะผมจะเขียนไว้ เดี๋ยวเราต้องเช็คระยะห่างวาล์วนะ ไอตัวลูกถ้วย ลูกถ้วยผมจะเขียนไว้ฝั่งไหนของ ไอ ดี ตัวไหน ไอเสียตัวไหน นี่ ไอ ดี สอง ผมเขียนไว้ มันจางๆนิดนึง ค่าเคลียร์เรนซ์ของวาล์วจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนทั้งวาล์วใหม่แล้วก็หลอดใหม่ มันจะช้ากว่าไอ้ พวกวาล์วแบบน็อตกระเดื่องตั้งนะ เพราะเป็นน็อตกระเดื่องเนี่ยเราตั้งได้เลย ไม่เสียเวลาสั่งชิม พวกนี้จะเสียเวลาสั่งชิม ถ้าเราไม่มีชิมนะ นะ โอเค ก็หลังจากนั้น ตัวแคมจะมีบอกอยู่นะครับว่าเป็นแคม ไอ ดี หรือ ไอเสีย จะเขียนว่า อี เอ็กซ์ อยู่ Exhaust ตามชื่อ ก็ใส่ฝั่งไอเสีย ฝั่งนี้เป็นไอเสีย ขออนุญาตไปเอาค้อนยางครับ โอเค แต่วาล์วน่าจะยันนะ เพราะว่าเนี่ย ฝืดมาก